ศูนย์ฝึกอบรมวิศวกรรมเกษตรจังหวัดปทุมธานี สถานที่ฝึกวิชาชีพเพื่อพัฒนาเยาวชน ให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าสร้างสรรค์ประโยชน์แก่สังคม ช่างกลเกษตรเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีใช้และซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลเกษตรอย่างถูกต้อง รวมถึงการนำเอาคอมพิวเตอร์มาช่วยออกแบบเครื่องจักรกลเกษตร ตลอดจนการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ในงานเกษตรกรรมได้ครับ
ที่มาฝึกอบรมช่างกลเกษตร เพื่อเรียนรู้วิธีการใช้งานเครื่องกลเกษตร และวิธีการบำรุงรักษา เพื่อนำไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการเกษตรที่บ้าน ให้ลดต้นทุนการผลิตแล้วเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวครับ
ร่วมส่งเสริมการฝึกวิชาชีพช่างกลเกษตรให้ก้าวไกล ผู้จำหน่ายรถกระบะทาทาวธนบุรีพาณิชย์สาขาบางพูนปทุมธานี จึงขอมอบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้ประกอบการฝึกอาชีพณศูนย์ฝึกอบรมวิศวกรรมเกษตรจังหวัดปทุมธานีครับ